ครับเราว่ากันต่ออ่ะ ประเด็นหลังลงมติไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวานนี้ก็มีเสียงจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องยังมีควันหลงกันอยู่พอสมควร รวมถึงภาพ อาคงจะทราบกันแล้วนะครับว่าน้ำตรีได้โพสต์ก่อนล่วงหน้าว่าขอบคุณบรรดาสสพรรคกับพรรคร่วมรัฐบาลที่ช่วยกันเต็มที่เพราะฉะนั้น ทันทีที่ลงมติเสร็จก็ปรากฏภาพนี้ ก็คือ บันทึกภาพกับบรรดาสสพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
อ่าผมเปลี่ยนเพลงสักนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้โดนเรื่องลิขสิทธิ์นะ เพราะนายกใช้เพลงอะไรนะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จับมือไว้ ของพี่เบิร์ดค่ะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป
จะไม่พลากไปไหนเลยใช่ไหมแล้วอะไรนะ
ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ
อ่าพอละหกวิ อ่ะท่านผู้ชม ขณะที่มันมี อ่าฝ้าของฝ่ายค้านจริงๆก็มีภาพเหมือนกัน ฝ่ายค้านพรรคประชาชนเขาก็รวมตัวกัน โบกไม้โบกมือเป็นภาพแบบนี้ อยู่อีกมุมหนึ่งทางด้านล่างเนี่ย นี่ฮะ หลังจากนั้นไม่มีใครคาดคิด ปรากฏภาพว่า อ่าคุณเท้งณัฐพงศ์ผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าประชาชนกับคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคเดินขึ้นไปบนบัลลังก์ แล้วก็ไปพูดคุยกับนายรัฐมนตรี นี่ ไหว้ทักทายกัน ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันอาจจะต้องอาศัยทีมอ่านปากสักนิดหนึ่ง นี่ แล้วถ่ายภาพร่วมกันแบบนี้ ภาพนี้ก็ทำให้นำมาซึ่งเสียงวิจารณ์อยู่เหมือนกันใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็บอกนี่แหละสปิริต
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกนี่ด่ากันโอ้ หนักกันมาตั้งสองวันสุดท้าย การเมืองเป็นแบบนี้หรืออย่างไร มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วแต่ ขณะที่อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่า มีแหล่งข่าวมาบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ย อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหมอชลน่านศรีแก้วใช่ไหม
ซึ่งอยู่ใกล้ๆด้านล่างอะค่ะ เป็นคนชวนคุณเท้งขึ้นไปถ่ายรูปกับท่านนายกข้างบน และจริงๆตรงนั้นเนี่ย นอกจากคุณเท้งคุณสิริกัญญาใช่ไหมคะ จะมีคุณรังสิมันต์โรมด้วย แต่ว่าคุณโรมอะไม่ได้ขึ้นไป
เลี่ยงไป
ค่ะ เดินเลี่ยงเดินออกไป ก็เลยเหลือเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณหมอชลน่านจูงมือไป ก็เลยเป็นคุณเท้งกับคุณสิริกัญญานะคะ
อืม
ที่ขึ้นไปถ่ายรูปด้านบน
อืม นายกอ่าแพทองธาร ฟังจากคุณเท้งเมื่อวานหลังจากที่อภิปรายลงมติเสร็จ อตอบคำถามนักข่าวเรื่องนี้ใช่ไหม
คุณเท้งบอกว่าก็เป็นการแสดงสปิริตในการทำหน้าที่ในสภาค่ะแล้วจริงๆเนี่ยเป็นโอกาสที่ขึ้นไปทวงถามท่านนายกในหลายเรื่องด้วย
อืม อืม
แต่ว่าท่านนายกเนี่ยไม่ตอบแค่ยิ้มแล้วก็หันหน้าขึ้นไปถ่ายรูปด้านบน
ที่ผมตั้งใจจะเดินเข้าไปหาท่านนายกเนี่ยก็มีการถามคำถามนะครับว่าให้นายกชี้แจงในหลาย ๆ อย่างที่เมื่อคืนยังไม่ได้ชี้แจง นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมก็ ตั้งใจจะไปถามถึงท่านนายกโดยตรงนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรท่านนายกก็ได้แค่ยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปให้กับกล้องครับ
เช่นเรื่องอะไรอะคะที่ตั้งใจจะไปถามอะไรบ้างคะ
ผมคิดว่าเวลาสั้น ๆ ที่ไปเมื่อสักครู่นะฮะที่เดินไปแสดงสปิริตด้วยเนี่ยนะครับในการทำหน้าที่ในสภาเนี่ยคงไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ผมจะไปไล่ถามทุกคำถามนะผมก็ถามสั้นๆประโยคสั้นๆครับว่าท่านนายกครับเมื่อวานที่ได้ รอนายกชี้แจงเนี่ยแล้วผมก็ย้ำนายกหลายครั้งเมื่อคืนนะฮะว่าให้ท่านชี้แจงเนี่ยท่านก็กลับเงียบนะแล้วก็ไม่ได้ชี้แจงใดๆนะท่านก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็หันหน้าขึ้นไปถ่ายรูปกับกล้องนะส่วนเกมการเมืองอย่างเช่นที่หลายๆฝ่ายอาจจะวิเคราะห์ว่ามีการ ถ่ายรูปร่วมกันจะเป็นอย่างไรไหมเป็นเกมที่เขาต้องการทำให้เราเสียภาพหรือเปล่าผมคิดว่าเรื่องนั้นเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆนะสิ่งที่ประชาชนมองเห็นคือการทำหน้าที่ของเราอย่างคงเส้นคงวา ไอ้ประเด็นรายวันผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ ไม่ได้มีความสำคัญอะไร
นี่ท่านผู้ชม ขณะที่นักข่าวถามต่อเนื่องไปซึ่งนำมาซึ่งประโยคนึงเนี่ยน้องไบรท์เพราะตอนเช้า หรือแม้กระทั่งหลังลงมติน้ำตีทั้งพูดทั้งโพสต์เลย เอามีความเชื่อมั่นในพรรครัฐบาลชุดนี้ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกระทั่งผ่านศึกซักฟอกมาด้วยดี และเราจะอยู่ร่วมเป็นรัฐบาลจะทำให้คนเชื่อว่าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงคนไทยมีกินมีใช้ และ จะทำงานเข้มแข็งจนหมดสมัยอย่างแน่นอนมีเสียงไหม ขณะที่ฝ้าของคุณณัฐวงศ์เป็นยังไง
บอกไม่ขอประเมินอายุของรัฐบาลค่ะแต่มองว่าถ้าคุณแพทองธารยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่อายุของคนไทยจะสั้นลงทุกวัน
ฮะ ฮะ อะไรนะ
ไม่ประเมินอายุของรัฐบาลแต่มองว่าถ้าคุณแพทองธารยังเป็นนายกอายุของคนไทยจะสั้นลงทุกวัน
ไม่ได้เสียของแน่นอนครับก็ผมคิดว่าข้อมูลหลายๆอย่างที่พวกเรานำเสนอในสองวันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราจะดำเนินการต่อนะครับอย่างที่บอกว่าเราเปิดยุทธศาสตร์โรยเกลือมีการดำเนินการต่อแน่นอนนะครับก็อยากจะให้รัฐบาลตั้งรับไว้ดีๆนะข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านเองหลายๆอย่างเนี่ยผมก็คิดว่าท่านนายกยังตอบไม่ได้
วางไทม์ไลน์ไว้ช่วงไหนบ้างครับพี่
เอ่อก็เริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ทันทีนะครับเมื่อกี้ก็มีการประชุมกันภายในพรรคเริ่มที่จะ แบ่งการทำหน้าที่ไปยังส่วนใดบ้างครับเรื่องของอายุของรัฐบาลผมเองก็คิดว่าอาจจะประเมินแทนนายกนะครับหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้สิ่งที่ผมคิดว่าผมพูดแทนได้ในฐานะประชาชนทุกคนก็คือถ้าวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรยังคงดำรงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยอายุของประชาชนคนไทยจะสั้นลงทุกวันตราบใดที่ประเทศนี้ยังมีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขาดคุณสมบัติที่ดีเพียงพอเนี่ยผมคิดว่าต้นทุนของประเทศนี้ที่ต้องสูญเสียไปเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรมาแลกได้ครับก็ไม่อยากให้นายกอยู่จนครบวาระ
นี่ไม่อยากให้อยู่ครบวาระคนไทยจะอายุสั้นลงเหรอ ฮะ ขณะที่ฝั่งของนายรัฐมนตรีอย่างที่บอกไป ก็มีการโพสต์คำพูดหลัง จากลงมติ ขอบคุณพรรครัฐบาลจริงๆรัฐมนตรีก็ชี้แจงละเอียดหน่วยราชการสนับสนุนโดยดิฉันแทบไม่ต้องร้องขอ ฝากไปถึงหัวหน้าเลขาธิการพรรคบอกพรรครัฐบาลทุกพรรคซึ่งฝากฝ่ายค้านเนี่ยเขาใช้คำว่าดีลแลกประเทศ ไปจับมือกับอีกฝากหนึ่งแต่นายกบอกว่ายังไง นี่ขอบคุณจริงๆอยากจะพูดคุยกับทุกท่านทุกพรรคเดี๋ยวนัดกัน
แยกกันก็ได้นัดแยกกันเพื่อจะได้มีโอกาสพูดคุยกัน
นี่แล้วก็บอกเลยรัฐบาลที่มีพรรคร่วมชุดนี้ซึ่งฝ่ายค้านเรียกว่าดีลแลกประเทศ จะสามารถเปลี่ยนแปลงให้ประเทศให้พี่น้องคนไทย การร่วมมือที่ผ่านมาพูดจริงๆเลยนะ นี่ สิ่งสำคัญขอบคุณทุกพรรคร่วมรัฐบาลที่ตัดสินใจและเปิดใจที่น่านับถือ ดิฉันเชื่อว่า รัฐบาลของเรา จะทำให้ทุกคน
มีกินมีใช้ตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นก็ขอให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นอย่างนี้ทุกปีตราบใดที่เรายังทุ่มเททำงาน
อันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ เราก็พร้อมใจกันค่ะ ทุกๆพรรคนะคะ รัฐบาลของเรานะคะ จะต้องทำให้คนไทยมีกินมีใช้จริงๆ ขอบคุณทุกทุกคนอีกครั้ง แล้วก็ดิฉันเองก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ความเดือดร้อน มีตรงไหนยังไงขอให้ได้พูดคุยกันนะคะ แล้วเราก็จะช่วยกันทั้งหมดนี่แหละ ทีมของเราทีมรัฐบาลของเราก็จะเข้มแข็งแบบนี้จนจบสมัยแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในวงเดียวกันนี้นะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอก เวทีศึกซักฟอกนายกเก่งมาก
มีวุฒิภาวะพัฒนาความเป็นผู้นำขึ้นทุกวัน
ภาวะผู้นำโดดเด่นเหลือเกิน
ใจนะครับ เพราะว่าถ้าพูดโดยหน้าที่ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างดีมากดีหมด นะครับ ท่านนายกเก่งมาก ถ้าถ้าพูดจากใจก็คือท่านนายกเก่งมากนะครับ แล้วก็ ท่านนายกมีวุฒิภาวะ มีการพัฒนาความเป็นผู้นำ นะครับขึ้นทุกๆวันทุกๆวันนะพวกเราทุกคนในพรรคภูมิใจไทย ในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็มีความมั่นใจใน ภาวะการ
ภาวะการนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร หัวหน้ารวมไทยสร้างชาติพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคบอกเลย เป็นรัฐมนตรีมาสองยุคคุณเศรษฐาคุณแพทองธาร สนับสนุนการทำงานไปด้วยความรวดเร็วและคราวนี้ได้เห็นภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
เช่นเดียวกันกับท่านอนุทินก็คือว่าผมได้เห็น ภาวะความเป็นผู้นำของท่านนายกแพทองธารนะครับซึ่งมีเพิ่มขึ้นทุกวัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของการสร้างความร่วมมือปรองดองในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล นะครับผมก็เชื่อมั่นครับว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของท่านแพทองธารเนี่ยเราจะ ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับมีความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ปัญหาต่างๆของบ้านเมืองของสังคมก็จะได้รับการแก้ไขไปในทุกๆด้านที่
ขณะที่คุณไผ่ลิกเลขาธิการพรรคกล้าธรรมบอกเลย อภิปรายฟังมาแล้วนี่คือนายกที่เป็นผู้นำจริงๆอาจจะมีแหวกนิดหนึ่งคุณวรวุฒิศิลปอาชาบอกเลยรัฐวานาอารัฐวานาวารำนี้เห็นแล้วว่าหัวไม่รอดเรือก็ไม่รอด ถ้านายใหญ่รอดนายกรอดพวกเราก็รอด
จะรัฐมนตรีจะใครก็แล้วแต่ถ้าหัวไม่รอดเรือก็ไม่รอด แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าใครจะมีข้อบกพร่องบ้างใครจะมีอะไรไม่สมบูรณ์บ้างแต่ถ้านายใหญ่รอดท่านนายกรอดพวกเราก็รอดดังนั้นก็อยากจะให้ความมั่นใจท่านนายกนะครับว่าพวกเราจะต้องทำทุกอย่างให้รอดให้ได้ พวกเราทุกคนผมเชื่อว่าจะพรรคร่วมและพรรคเพื่อไทยและทุกๆพรรคพรรคชาติไทยพัฒนาเราต้องทำให้ท่านนายกรอดเราก็จะได้รอดครับท่านนายก
นี่คือก่อนจะไปลงมติและจะไม่เกิดความมั่นใจได้ยังไงยิ้มขึ้นไปรอรับการลงมติแปดนาฬิกาเดี๋ยวกลับมา